สวัสดีครับวันนี้ทางอู่นาคิมรวมช่างก็ขอบพระคุณลูกค้าเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับ ไม่ว่าปีเก่าปีใหม่นะครับผมก็บริการรับจบนิสสันไม่ว่านอกหรือในสถานที่นะครับวันนี้ก็อยากจะรีวิวนะครับให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้หรือว่าคนที่รู้แล้วก็ดีนะครับ อ่าคือ อาการปั๊มที่ส่งมานะครับอยากให้ส่งมาแบบนี้เลยนะครับ <coughs> ทำไมผมถึงให้ส่งกล่อง อี ซี ยู มาด้วย ก็คือต้องการสแกนดูก่อนครับก่อนจะรื้อปั๊มนะครับอ่ะเรามาดูอันนี้ครับเขาบอกว่ารถมีอาการควันขาว อ่าเหยียบไม่ขึ้นแล้วก็ดับอ่าพักหลังมาไม่ติดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็น อะไรของมันนะครับว่ามันถึงไม่ติดเนาะ อย่างปั๊มที่ส่งมาอย่างนี้นะครับรับประกันชิ้นงาน หนึ่งปีนะครับรับประกันอยู่แล้วนะครับอ่าถ้าส่งถอดส่งมาถ้ามีปัญหาก็ถอดส่งมาใหม่แต่ถ้าไปจบหน้างาน มีปัญหาผมก็ไปดูแลให้ที่หน้างานนะครับไม่ต้องห่วงว่าทางอู่นาคิมจะ เบี่ยงเบนปัดความรับผิดชอบนะครับไม่มีนะครับคือเรา จรรยาบรรณคือ เราเน้นเรื่องคุณธรรมอยู่แล้วนะครับซ่อมตรงจุดหยุดปัญหานะครับราคายุติธรรมอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ชื่อนี้เชื่อถือได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับอย่างคนที่รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีนะครับถ้าไม่รู้ก็ไม่ควรจะไปแกะไปงัดไปแงะมันนะครับเพราะว่า ของส่งมาหาผมเนี่ยราคามันจะเปลี่ยนทันทีเลยแต่ถ้ามาเดิมๆผมคุยไว้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะครับ อ่าอันนี้เขาบอกว่าควันขาวนะครับเร่งแล้วก็ ตัดรอบดับนะครับอ่าเรามาดูกันว่า กล่อง อี ซี ยู ตัวเนี้ยอ่าสมบูรณ์ไหมหรือปั๊มเสียนะครับผมจะไล่เทสเป็น step ไปนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการหลงทางครับ อ่าอันนี้นะครับ กดสตาร์ทติดง่ายอ่า แต่ เรามาดูกัน เรื่องการ เร่งไม่ได้ครับ นะ เนี่ยครับเร่งแล้วมันก็จะดับเห็นเขาว่าอย่างนี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาออก ดับอ่า อ่า อันนี้นะครับท่อไอเสียอันนี้นะครับ ครับ อันนี้ขาวจากกล่องนะครับ ยิ่งติดนานยิ่งขาวนะครับ ปกติแล้วยิ่งติดนานจะยิ่งไม่มีควันนะครับ มีแต่ลมออกท่อไอเสียเท่านั้นนะครับ รุ่นนี้จะแรงแบบไร้ควันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ที่ไปแกะปั๊มมาเขาบอกว่าเป็นปั๊ม timer ติดมั่งลูกสูบติดมั่งอะไรอย่างนี้นะครับ คือหลงทางแล้วนะครับ คือตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าเขาไปงัดเปลี่ยนอะไรนะครับ มดฟงมดเฟดอย่างนี้นะครับ ที่คุยปรึกษากับผมนะครับ แต่แกะออกมาแล้วแบบนี้คือตอนนี้มันไม่ติดไปแล้วนะครับ แต่กล่อง อี ซี ยู มันติดนะครับ ตัวที่เสียมีปัญหาคือกล่อง อี ซี ยู นะครับ อ่า ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ถ้าขาคันเร่งเสียผมก็จะลองนะครับ แต่ก่อนจะซ่อมเนี่ยผมจะลองก่อนว่าจุดไหนที่เสียนะครับ แต่แบบเนี้ย ของเดิมไม่น่าจะเสีย แต่ว่ารื้อแล้วมันต้องเสียครับ อย่างนี้ครับ อ่า ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ งัดซ่อมมาแบบนี้นะครับ แล้วเรามาดูกล่องอันนี้นะครับ <coughs> อันนี้อาจจะมีควันแต่ทีแรกครับ อ่า ครับ ไม่มีควันนะครับ ก็กล่อง อี ซี ยู ตัวนี้ไม่มีปัญหา คืออันที่ส่งมาคือปั๊มไม่ได้มีปัญหา แต่ว่ากล่อง อี ซี ยู มีปัญหา เบอร์โทรผมนะครับ ติดต่อสอบถามนะครับ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด อ่า ติดต่อช่างคิมเลยนะครับ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด นะครับ อ่า ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ